วิธีจำขั้วเช็คโค้ดที่ปลั๊ก OBD2 ของ Toyota Hilux 3000 มาดูกัน เข้ามาในรถด้านฝั่งคนขับ ก้มลงมาด้านล่างเราจะเห็นปลั๊ก OBD2 หาสายไฟมาจำขั้วที่ 4 เข้ากับขั้วที่ 13 ตามตำแหน่งที่จะจิ้มให้ดูนี่เลย แบบนี้ ดูชัดๆ แล้วเราก็มาเปิดกุญแจออน แล้วหลอดไฟต่างๆเขาจะกระพริบเป็นรหัสให้เราดู แต่นี้จะได้ทั้งทุกอย่างเลยทั้ง ABS ทั้ง Airbag ทั้งอะไรด้วยหมดทุกอย่างเลย ขอบคุณครับที่รับชมกัน